ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ 9 มีนาคม 2566 ครับ ล่าสุดรัฐบาลช่วยเหลือค่าไฟฟ้ากลุ่มเปราะบางนะครับ จะให้ 4 เดือนรวดเลยในการช่วยเหลือนี้ มาดูกันว่าใครบ้างที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือจากรัฐนะครับ ซึ่งทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้บอกว่าได้มีการพูดคุยอนุมัติวงเงินนะครับให้กับการไฟฟ้านครหลวง แล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในการจ่ายค่าไฟนะครับที่จะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ในอัตราที่คนใช้ไฟฟ้าเนี่ยในประเภทบ้านอยู่อาศัยไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนนะครับเพื่อบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพของกลุ่มเปราะบางนั่นเองครับซึ่งจะช่วย 4 เดือนด้วยกันนะครับตั้งแต่มกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคมและเมษายนนะครับในการช่วยลดค่าไฟฟ้านะครับดังนั้นแล้วพี่น้องท่านใดที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วก็ใช้ไฟฟ้านะครับไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือนในบ้านที่อยู่อาศัยก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปนั่นเองครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะก็หากใครนะครับมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้สตางค์ตามข่าวสวัสดิการอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างเดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับติดตามข่าวสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับสตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอคนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวก่อนใครอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะมีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ